สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำ ข้าวเหนียวปิ้งนะคะข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยไส้เผือกค่ะทำขายอันละสิบบาทขายได้ขายง่ายขายดีมีกำไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันค่ะ วิธีห่อง่ายๆสวยๆนะคะ นี่ อันนี้ไส้เผือกเน้นๆค่ะไส้เผือกเรากวนเองใหม่ๆหอมๆเลยนะคะ ข้าวเหนียวก็จะไหม้นิดนึง หอมอร่อยมากๆเลยค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ขายง่ายขายดีมีกำไรนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวแพรเลือกใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูจะได้เม็ดสวยค่ะข้าวเหนียวเคี่ยวงูใหม่ค่ะนำไปแช่น้ำประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงให้นิ่มดีค่ะพอแช่เสร็จก็นำไปล้างสัก สองสาม น้ำให้น้ำใสสะอาดดีใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาห่อผ้าขาวบางแบบนี้เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งให้สุกนุ่มดีนะคะใครไม่มีหวด ก็ใช้ห่อผ้าขาวบางนึ่งด้วยซึ้งได้ค่ะแต่ถ้าเกิดใครมีหวดก็ใช้หวดนึ่งได้เลยนะคะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดีค่ะใส่ข้าว ที่เราห่อผ้าขาวบางเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ ลงมานึ่งเกลี่ยออกนะคะ ข้าวจะได้สุกง่ายสุกไวค่ะ เกลี่ยออกแล้วก็ทำหลุมตรงกลางค่ะให้ความร้อนผ่านข้าวจะได้สุกง่ายสุกไวนะคะ พอเราเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผ้าขาวบางคลุมไว้จะได้ละอุดีค่ะจะได้สุกไว จากนั้นปิดฝาค่ะนึ่งต่อประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีให้ข้าวสุกนุ่มดีนะคะ ข้าวของเราก็สุกดีแล้วค่ะสุกนุ่มดีละนี่แพรวนึ่งสามสิบนาทีค่ะสุกนุ่มดีแล้วค่ะ พอสุกนุ่มดี ก็ปิดเตาแล้วก็ปิดฝาพักไว้ก่อนนะคะให้ข้าวยังร้อนอยู่ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของกะทิไว้มูลข้าวเหนียวนะคะ ตั้งหม้อเปิดไฟอ่อนใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบนะคะ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีค่ะต้มต่อจนกะทิสุกแต่ไม่ต้องเดือดนะคะ พอเกลือพอน้ำตาลละลายดีค่ะพอกะทิสุกดีแล้วนะคะสุกดีแล้วแต่ไม่ต้องเดือดค่ะจากนั้นปิดเตาปิดเตาแล้วก็นำไปเทใส่ข้าวเหนียวที่เรานึ่งสุกไว้ที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆนะคะน้ำกะทิที่เรา ต้มเมื่อกี้ร้อนๆค่ะเทใส่ลงไปค่ะ เราจะทำการมูนข้าวเหนียวก่อนนะคะ จากนั้นก็คน ให้เข้ากันดีค่ะ การที่เราเทน้ำกะทิร้อนๆใส่ลงไปในข้าวเหนียวที่ยังร้อนๆอยู่จะทำให้ข้าว ดูดซับดูดซึมเอาตัวน้ำกะทิได้ง่ายได้ดีนะคะ พอเราคนข้าวเข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้น หาอะไรมาปิดค่ะปิดไว้นะคะให้ข้าวละอุดีจะพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะให้ข้าวดูดซับเอาน้ำกะทิดีนะคะ ต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของเผือกนะคะเผือกปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เกลี้ยงแล้วก็หั่นเป็นแว่นแบบนี้ค่ะไม่หนาไม่บางมากประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ นำมานึ่งค่ะตั้งหม้อซึ้งพอน้ำเลือนน้ำเดือดยกขึ้นนึ่งค่ะนึ่งต่อประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนเผือกของเราสุกนุ่มดีค่ะ เผือกของเราก็สุกดีแล้วค่ะนี่แผ่วนึ่งสิบห้านาทีสุกดีแล้วนะคะพอสุกดีก็ปิดเตายกลง นำไปใส่ชามแล้วก็นำไปตำให้ละเอียดนะคะ เผือกที่เรานึ่งร้อนๆค่ะสากสวมด้วยถุงแกงนะคะ ตำตอนที่ยังร้อนๆค่ะ เผือกของเราจะละเอียดง่ายละเอียดไวนะคะ ส่วนใครจะเอาละเอียดมากละเอียดน้อยก็ตามชอบเลยค่ะ พอละเอียดได้ที่ตามที่ต้องการ ก็ นำไปกวนได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของเผือกกวนนะคะตั้งกระทะเปิดเตาไฟอ่อนค่ะใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำตาลทรายได้ค่ะ แต่การที่เราใส่น้ำตาลมะพร้าวจะทำให้หอมอร่อยมากกว่านะคะจากนั้นก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีนะคะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่เผือกที่เราตำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คน กวนต่อด้วยไฟอ่อนค่ะ กวนต่อจนเข้ากันดี เนียนดีค่ะ แห้งดีนะคะ พอเผือกกวนของเราแห้งดีไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ปิดเตาเลยค่ะ ปิดเตาเทใส่ชามพักไว้นะคะ พอเรามูนข้าวเหนียวครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ นี่ข้าวขึ้นดีแล้วนะคะ อืดดีแล้วค่ะ ข้าวดูดซับเอาน้ำกะทิดีแล้วค่ะ จากนั้นก็คน ให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ใครจะมูนหนึ่งชั่วโมงก็ได้ สองชั่วโมงก็ได้ค่ะ แต่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ ขึ้นดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการห่อข้าวเหนียวปิ้งของเรากันนะคะ กล้วยน้ำว้าค่ะ เลือกที่แก่ๆนะคะ ลูกกลมๆอ้วนๆ ไม่มีเหลี่ยมค่ะ สุกงอมนะคะ จะได้หวานดีค่ะ แล้วก็เผือกกวนที่เรากวนไว้เมื่อกี้นะคะ ใครจะเพิ่มไส้อย่างอื่นไปได้เลยตามชอบเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการห่อกันนะคะ เตรียมใบตองค่ะ เช็ดทำความสะอาดให้เกลี้ยงนะคะ หน้าหลังให้เกลี้ยงค่ะ แล้วฉีกประมาณห้าเซนนะคะ ไส้ก็จะมีกล้วยค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ ผ่าเล็กใหญ่สั้นยาวมากน้อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไส้เผือกที่เรากวนไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นจับม้วนมาค่ะ ทำเป็นกลวย ทำเป็นกลวยแบบนี้นะคะ เล็กใหญ่มากน้อยตามชอบเลยค่ะ ม้วนมาทำเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ จากนั้น ตักข้าวเหนียวมูนของเราใส่ลงไป แล้วก็ยัดลงไปให้แน่นนะคะ ตามด้วยกล้วยค่ะกล้วยน้ำว้าสุก สุกงอมจะได้หวานดีนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวโปะ ข้างบนอีกทีหนึ่งค่ะ ใครจะทำห่อเล็กห่อใหญ่มากน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ พอโปะดีค่ะ จากนั้นพับลงค่ะ พับซ้ายพับขวาเก็บมานะคะซ้ายขวาขวาซ้ายตามถนัดเลยค่ะ พับปิดไว้แบบนี้จากนั้นก็ กดลงหน่อยพับลงมาค่ะ ลงมา ซ้ายขวาขวาซ้ายพับลงมานะคะ ปั๊บ จากนั้นไม้ ไม้จิ้มฟันแบบนี้ค่ะหรือว่าไม้แหลมอะไรก็ได้ เสียบแทงไป แล้วก็แทงมาตรงนี้ ให้กลัดจะได้อยู่ดีนะคะแค่นี้ก็ได้ ข้าวเหนียวปิ้งทรงกรวยสวยๆแล้วค่ะพักไว้ค่ะ อีกทีนะคะใบตองก็เลือกที่ช่วงที่ยาวหน่อยค่ะทำออกมาจะได้สวย ใครจะทำข้างนี้ก็ได้หรือถ้าทำอีกข้างหนึ่งก็ได้เหมือนกันค่ะทำเหมือนกันจับม้วนมาเป็นกรวย ประมาณนี้นะคะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปแล้วก็ยัดลง ยัด ยัดลงให้แน่นดีค่ะ ตามด้วย เผือกกวนที่เรากวนไว้เมื่อกี้นะคะ กวนเองใหม่ๆหอมๆค่ะ แล้วก็โปะด้วยข้าวเหนียวข้างบนหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ จับกดๆลง จะได้แน่นดีนะคะ พอแน่นดี จับ พับลงค่ะ พับลงพับซ้ายพับขวามานะคะ เก็บซ้ายขวาแล้วก็กดลงหน่อยนึง จากนั้นก็พับลงมาค่ะ นี่พับลงมาแบบนี้ ไม้แหลมค่ะไม้จิ้มฟัน เสียบแทงลงมาแล้วก็กลัดไว้นะคะ จะได้อยู่ดีแน่นดีค่ะแค่นี้ค่ะง่ายๆสวยๆนะคะพักไว้ค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งของเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยค่ะไส้กล้วยแพรทำไม้กลัดสองอันนะคะไส้เผือกไส้เผือกไม้กลัดอันเดียวค่ะทำให้แตกต่างเวลาทำขายจะได้รู้นะคะ ทำกินก็จะได้รู้ค่ะใครชอบไส้เผือกไส้กล้วยตามนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปย่างค่ะใครมีเตาถ่านก็เตาถ่านย่างได้เลยนะคะยิ่งจะหอมอร่อยค่ะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีมีเตาไฟฟ้าใช้ได้ค่ะไม่มีเตาไฟฟ้าใช้กระทะเทฟลอนย่างเตาแก๊สยังได้เลยนะคะสุกหอมอร่อยดีเหมือนกันค่ะตามสะดวกตามชอบเลยนะคะ ส่วนวันนี้พามีเตาไฟฟ้าค่ะพาก็จะใช้เตาไฟฟ้าในการย่างนะคะ เปิดเตาพอเตาร้อนดีค่ะ ก็นำข้าวเหนียวของเราลงไปย่างได้เลยค่ะ จากนั้นก็มัน ย่างกลับไปกลับมาจน สุกหอมได้ที่ตามที่ต้องการนะคะสุกหอม ทั้งสองด้านค่ะ ย่างด้วยไฟอ่อนนะคะ และแต่เตาของแต่ละบ้านค่ะว่าไฟแรงมากแรงน้อยค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยไส้เผือกของเราก็ ปิ้ง สุกหอมดีทุกข้างทุกชิ้นแล้วนะคะย่างปิ้งด้วยไฟอ่อนๆค่ะก็จะได้ข้าวเหนียวปิ้งแบบนี้ค่ะ ชิ้นประมาณนี้ขายชิ้นละสิบบาทยังไงก็มีกำไรครึ่งต่อครึ่งค่ะจะได้ขายง่ายขายดีนะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้กำไรเยอะๆก็ทำชิ้นเล็กหน่อยนะคะ อยากขายดีๆก็ทำชิ้นใหญ่หน่อยค่ะยังไงก็มีกำไรค่ะ ลองไปทำดูค่ะข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยไส้เผือกสูตรของแพรวนี่ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะหอมมันหวานกำลังดีค่ะใส่กล้วยชิ้นใหญ่ๆใส่เผือกกวนเยอะๆเพราะเรากวนเองใหม่ๆหอมๆยิ่งจะอร่อยมากเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ